ระวังด้วยนะ อ่ะเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ อืม ชิดชิดชิด ชิดซ้ายชิดซ้าย ชิดขวานะระวังนะอืม โอ้ ระวังนะระวังนะชิดซ้ายนะอืม ไป โอ้ย ล้มอีกแล้วเหรอไม่เป็นไร โอ้ไม่เป็นไรนะ โอ้ยทำไมล้มอีกแล้วเนี่ย
ไม่เป็น
ไม่เป็นไรไหนดูสิเป็นแผลไหม เออไม่เป็นไรอ่ะลุกขึ้นไปต่อต่อต่อ อืม โอ้
เป็นไหวไหม
โอ้ยาย่าเป็นห่วงเลยวิ่งมาเลยอ่ะ
เป็นเป็นแบบไปก็แมน
โอ้เป็นเป็นสไปเดอร์แมนเป็นไม่เป็นไร อ่ะต่อไปต่อไปไปปั่นต่อปั่นต่อ อ่ะปั่นต่อปั่นต่อ
โอ้ย
อืมโอ้
เหนื่อยอ่ะ
อืม
เฟมเฟมเฟม เฟมปั่นให้พี่ดูสิ
อ่ะ อ่าดูนะดูเฟรมปั่นนะ
เมื่อกี้หนูเฟมปั่นได้แล้วอ่ะ
อืมนั่นน่ะสิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่า
เอ้ย เอ้ยเอ้ยอย่าเอ้ย ไป ไป
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ <laughs> ล้มครั้งเดียวแล้วก็ขึ้นไม่ไหวเลยเหรอเอาไหมเอาไหมไหม
มาเดี๋ยวพี่ปั่นให้ดู มาเดี๋ยวหนูปั่นให้ดู หนูปั่นเป็น
อ่ะให้ยาย่าทำให้ดูสิอ่ะ
ถอยเป็น
อืมดูนะ อืม <laughs> เล่นได้ต่อนะครับ
เดี๋ยวจะแซงหน้าพี่ทำไม
โอ้เนาะ มาให้เฟรมต่อให้เฟรมต่อ
หนูขี่ได้ เพราะว่าหนูตัวใหญ่
อืม
เอ้ยอีหยาอีหยา เอ้ย
เอาเฟรมทำอะไรอย่างนั้นแล้ววะ โอ้ย